รายงานนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice ประเภทของนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการบริหารจัดการ เรื่อง การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกสอง หมู่ หก บ้านสังแก ตำบลราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ผู้บริหารสถานศึกษา นายชนะศึกจินดาศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายลาพิษนามไพร รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิไลทุมแต้ม รองผู้อำนวยการโรงเรียน กระบวนการคิด การพัฒนา และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น สืบเนื่องจากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มีความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โดยยกระดับโรงเรียนที่มีความพร้อมสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพตามเกณฑ์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกมีการพัฒนาผู้เรียน หลักสูตร และกระบวนการจัดการเรียนการสอน แหล่งเรียนรู้ สภาพแวดล้อม และการจัดการเรียนรู้ที่เอื้ออำนวยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มีนิสัยใฝ่เรียนรู้ มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ แก้ปัญหา ริเริ่มสร้างสรรค์ มีคุณธรรมนำความรู้ รักความเป็นไทย และมีความสามารถก้าวไกล ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก มีความเป็นเลิศด้านวิชาการ สามารถสื่อสารได้อย่างน้อยสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานได้อย่างสร้างสรรค์ มีจิตร่วมรับผิดชอบต่อสังคมโลก รวมถึงเน้นการจัดการเรียนการสอนเทียบเคียงมาตรฐานสากล และยังบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ อีกทั้งการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันดีงาม ตลอดจนการเรียนการสอนในบริบทของการผสมผสานกับความเป็นสากล เพื่อให้นักเรียนที่ได้รับการศึกษาสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ และในอนาคตผู้เรียนสามารถเป็นบุคลากรที่สำคัญส่วนหนึ่งของชาติในการขับเคลื่อนการพัฒนาตนเองสู่มาตรฐานสากล ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกได้พัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาขับเคลื่อนระบบการทำงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ประกอบด้วย หนึ่ง Responsibility ความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อวิชาชีพ ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อสังคม สอง Achievement มุ่งผลสัมฤทธิ์ คำนึงถึงหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า สาม M Management ระบบบริหารคุณภาพ การวางแผน การจัดโครงสร้างการบริหาร การนำองค์กร และการกำกับดูแล สี่ Win-Win ความสำเร็จผลงานของบุคลากร นักเรียน สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับ ห้า International ความเป็นสากล หก ทีม ทีมงาน การทำงานเป็นทีมร่วมคิด สร้างสรรค์ความสามัคคี ในหมู่คณะ โดยสร้างผู้เรียนอย่างมีคุณภาพบนพื้นฐานของกระบวนการที่ว่า หากโรงเรียนมีกระบวนการจัดการบริหารที่ดี และเป็นระบบ ด้วยแล้วก็จะช่วยให้ผู้เรียนได้เกิดการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น ประโยชน์ของนวัตกรรม จากการที่โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกได้พัฒนาและนำนวัตกรรมการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL ไปใช้ในการพัฒนากระบวนการทำงานทั้งโรงเรียน อาทิเช่น การบริหารงานของกลุ่มบริหารงานสี่ฝ่าย การจัดการเรียนการสอนของครู นอกจากจะส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ของรายวิชาแล้ว ยังเกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ ดังนี้ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ย การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในทุกภาคเรียน ทุกปีการศึกษา ผู้เรียนมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ได้แก่ ผู้เรียนมีผลงานจากการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง Independent Study ในทุกด้าน ที่ได้รับการประเมินจากครู ผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก ว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพในระดับดี จากงานการแสดงผลงานประจำปีที่โรงเรียนจัดขึ้น ผู้เรียนได้รับรางวัลชมเชย การประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ สรรเสริญพระรัตนตรัย ประเภททีมโรงเรียน ระดับจังหวัด ผู้เรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สอง การประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ สรรเสริญพระรัตนตรัย ประเภททีมโรงเรียน ระดับคณะสงฆ์ภาค สิบเอ็ด ผู้เรียนมีจิตสาธารณะ บำเพ็ญประโยชน์ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม เศรษฐกิจและสังคม อย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ด้านคุณภาพวิชาการ สถานศึกษานำระบบการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL มาใช้ในการจัดทำหลักสูตรที่ส่งเสริมความเป็นเลิศ ตอบสนองความถนัด และศักยภาพตามความต้องการของผู้เรียน พัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ และใช้ระบบการวัดประเมินผลแบบมาตรฐานสากล โดยประเมินจากการสอบข้อเขียน สอบปากเปล่า สอบสัมภาษณ์ ด้านคุณภาพของครู ครูผู้สอนนำระบบการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL เข้ามาบูรณาการออกแบบการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ทำให้เกิดการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล มีการเผยแพร่ผลงานทั้งในระบบออนไลน์และออฟไลน์ มีการทำวิจัยพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ทำให้เกิดการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ทำให้สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา และสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ พัฒนาบริบทของโรงเรียนเพื่อให้คุณภาพของผู้เรียนเทียบเคียงมาตรฐานสากล ลักษณะของผลงาน โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกได้มีการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL โดยใช้นวัตกรรมดังกล่าวพัฒนาขับเคลื่อนระบบการทำงาน ทั้งระบบให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ ประกอบด้วย R Responsibility ความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อวิชาชีพ ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อสังคม A Achievement มุ่งผลสัมฤทธิ์ คำนึงถึงหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า M Management ระบบบริหารคุณภาพ การวางแผน การจัดโครงสร้างการบริหาร การนำองค์กร W Win-Win ความสำเร็จผลงานของบุคลากร นักเรียน สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับ I International ความเป็นสากล T ทีม ทีมงาน การทำงานเป็นทีมร่วมคิด สร้างความสามัคคีในหมู่คณะองค์กร และการกำกับดูแล กระบวนการจากนวัตกรรมดังกล่าว โรงเรียนได้นำไปบูรณาการการทำงานของกลุ่มบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงบประมาณ อีกทั้งการจัดกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนของครู กิจกรรมในด้านต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น ทำให้เกิดการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม โรงเรียนได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน เพื่อวัดประเมินผล การนำนวัตกรรมไปใช้ และพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL เป็นประจำทุกภาคเรียน โรงเรียนได้ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เกี่ยวกับหลักการ จุดหมาย คุณภาพผู้เรียน สมรรถนะสำคัญ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มาตรฐานตัวชี้วัด โครงสร้างรายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การวัดประเมินผล และเกณฑ์การจบหลักสูตร เพื่อพัฒนาคุณลักษณะและศักยภาพผู้เรียนที่เป็นสากล โดยใช้กระบวนการบริหารจัดการ RAMWIT MODEL เป็นฐานในการบริหารจัดการ โรงเรียนอบรมพัฒนาบุคลากร วางแผนการดำเนินงาน พัฒนาโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล อย่างเป็นระบบด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL โดยมีการปรับปรุงผลการดำเนินงาน และวิธีปฏิบัติตามขั้นตอน พี ดี เอส เอ ประกอบด้วย Plan ขั้นการวางแผนการดำเนินงาน Do ขั้นการดำเนินการ Study ขั้นการเรียนรู้ Action ขั้นการวิเคราะห์หาจุดเด่น จุดด้อย ปัญหา อุปสรรคของการดำเนินงาน เพื่อหาแนวทางการปรับปรุงการดำเนินงาน โรงเรียนมีการจัดประชุมผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนการทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน เพื่อพัฒนาระบบคุณภาพการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนมีสถานศึกษาที่จัดการศึกษาในระดับเดียวกัน เป็นเครือข่ายร่วมพัฒนาทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับภาค มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และทรัพยากรระหว่างเครือข่ายโรงเรียน ร่วมพัฒนาเป็นประจำทุกปีการศึกษา ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกได้มุ่งเน้นผลการดำเนินการการบริหารจัดการที่ดีด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ครู บุคลากร นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน โดยโรงเรียนมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะผลักดันองค์กรให้ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้อง โดยการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมแก้ปัญหา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมพลัง นำความคิดสร้างสรรค์องค์ความรู้ เพื่อพัฒนาโรงเรียนสู่ความเป็นมาตรฐานสากล โดยใช้กระบวนการจัดการด้วยระบบคุณภาพ RAMWIT MODEL ขอบคุณครับ